สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักร อันนี้เฟสซี่ ขวดละ10 บาท ตัวนี้กระบอกทองดูดีครับ ในนี้ไม่มีอะไร มายากลเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์หนูๆกดติดตามหรือยังครับ Subscribe ลองกดเลยกดเลย อันนี้เฟสซี่ สโลแกนคือดีที่สุด เห็นน้ำในขวดไหมครับ ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นกลเก่าสำหรับหนูๆที่ยังไม่เคยเห็น มันไม่มีอะไรเลย โอเคในนี้ไม่มีอะไร อาจารย์เอาใส่นะครับ ใส่เข้าไปเลย ปิดขวด เอาผ้าคลุม เอาผ้าคลุมขวด เตรียมตัวนะครับ1 2 3หายไปแล้วครับ เฟสซี่ <laughs> อย่าลืมกดติดตามนะครับ สนใจ ID ไลน์ของอาจารย์ จด ID ไลน์เลยครับ 085 126 2672 คนที่ต้องการเล่นเกมกัดเหรียญต้องขอรหัสดีก่อน รหัสดีไม่ได้ยากเข้าไปดูคลิป เขียนคำว่าขอรหัสส่งมา100 รูปได้รหัสดี ถ้าส่ง 2,000 รูป ได้กัดเหรียญฟรี ไม่ได้ง่ายๆนะครับ ไม่ได้ง่ายๆ และไม่ให้ได้ง่ายๆด้วยครับ ต้องคอมเมนต์ก่อนแล้วส่งมา ID ไลน์ของอาจารย์นะครับไอ้พวกที่ชอบด่าก็ขอให้เจริญเจริญนะครับ ถ้าด่าแล้วสบายใจก็ด่า แต่บอกก่อนชาติหน้าชาติใดมีอย่าให้เจอกันเลยนะครับ มิหน้า ความเจริญก็ไอ้พวกนี้มันอยู่เองนะครับ เอาครับ สู้ๆ สวัสดีจ้า